คือเห็นไอ้กรอบรูปโคมไฟเนี้ยโฆษณาใน
雷姆
Facebook หนักมาก เปิด Shopee ก็เจอบ่อย
39
มันก็ดูสวยนะ แต่มันจะสวยอย่างนี้จริงเหรอวะในที่สุดผมก็ทนไม่ไหวลองสั่งมาละ
亚丝娜郭奇将
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันสวยจริงๆ หรือว่าพี่จีนเขาหลอกผมกัน
维尔利特02。
อันนี้ผมก็สั่งจาก Shopee นะครับ ส่งมาจากประเทศจีน กล่องก็มาแบบนี้แหละ อ่านไม่ออก แต่ดูเหมือนจะใช้ไฟ 5 โวลต์ 3 วัตต์ อันนี้แกะครั้งแรกเลยนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรเลย นี่เป็นตัวกรอบรูป อันนี้ผมสั่งลาย การ์ดแคปเจอร์ซากุระมา ติ่งอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นกั้นอะไรวะ ดูได้ไหม อ๋อ เป็นรูป แบบนี้ ด้านหลังจะมีสี ด้านหน้าไม่มีสี อ๋อ พอเปิดไฟแสงมันก็เลยจะมีทำให้สีทะลุขึ้นมาด้านหน้าได้ ข้างล่างก็ มีไฟเลดนะครับ 6 ตัว ผมใส่กลับเข้าไป อันนี้มีให้ลอก ผมยังไม่ลอกแล้วกัน ก็เป็นกรอบรูปเลยนะครับ กางขาออกมาได้ อันนี้ก็จะเป็นสายควบคุมนะครับ ต่อเข้า USB มีปุ่ม power บวกลบ แล้วก็ อะไรไม่รู้ เดี๋ยวลองต่อ USB เลยแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวมาลองต่อ power bank ดู พอต่อแล้วตรงนี้ก็จะมีไฟสีฟ้าขึ้นมานะครับ ผมลองกด power ปุ๊บ ก็ อ้าว ทำไมดับ ก็ใกล้เคียงอยู่นะ มีความสว่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีความสว่าง 9 ระดับนะครับ อันนี้คือต่ำสุด อันนี้สว่างสุด ถ้ากดปุ่มนี้เป็นอะไรอ่ะ กดแล้วมันทำไมวะ อันนี้ไม่รู้กดแล้วเป็นอะไรนะครับ อ๋อ เหมือนแสงมันจะคล้ายๆเหมือนค่อยๆดิมลงแล้วค่อยๆสว่างขึ้นวนเป็นจังหวะปะ ผมลองปิดหน้าต่างดูเผื่อจะเห็นชัด โดยรวมแล้วก็สวยใช้ได้ สำหรับคนที่ต้องการใช้มันเป็นโคมไฟหัวเตียง ผมว่าความสว่างก็กำลังดีนะ ไม่สว่างไปแล้วก็ไม่มืดไป คนที่กลัวไม่กล้านอนในห้องมืดสนิท โคมไฟตัวนี้ก็โอเคนะ น่ารักดีด้วย สรุปแล้วสำหรับกรอบรูปมีไฟจากจีนนั้น สวยจริงไหม เท่าที่ผมดูก็ถือว่าสวยนะ ก็ลองไปหาซื้อมาตั้งเล่นในห้องได้